มันฝึกได้มันทำได้ ถ้าเราตั้งใจฝึกเหมือนที่ครูโค้ชบอกมันได้ผลลัพธ์แน่นอนแล้วมันก็ได้จริงๆเพราะว่า
อืม
นุชก็เห็นอยู่กับตาในเพจของพวกเราที่ทุกคนสำเร็จนั่นคือแต่ละคนฝึกมาตนเป็นที่พึ่งแห่งตนแต่ตนตนนั้นน่ะต้องช่วยตัวเองก่อนกลับมาดูที่ตัวเองก่อนว่าเหตุที่เราเกิดขึ้นเนี่ยมันมาจาก
ค่ะ
เหตุอันใดทำไมถึงเป็นแบบนี้คือมันรวมมาเรื่องเดียวกันหมดเรื่องตัวเองการเห็นตัวเองแล้วก็ต้องมีครูโค้ชที่ถูกจริตกับเราแล้วนำทางจับต้องได้ตอนนี้แพตตี้ก็แบบเป็นอิสระแล้วอะก็คือเพราะเรารักตัวเองได้มากพอแล้วไงมันก็ไม่ต้องไปไขว่คว้าเหมือนแต่ณตอนเนี้ยมันเป็นความชุ่มชื้นของจิตใจคือแบบ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือแค่อยู่นั่งมองต้นไม้ก็มีความสุขแล้วมันสุขใจก็เข้าใจมันก็เก็ตคำว่ารักความรักคืออะไรความเมตตาจากเบื้องบนคืออะไรมัน connect ได้หมดทุกอย่าง พอมัน get แล้วมัน
อืม
connect ได้หมดทุกอย่างมันมีความสุขหมดมันเข้าใจคำว่าวันนี้เงินในบัญชีถ้าอยู่มี100กับมี million dollar ตัวเงินนี่ไม่เกี่ยวนะมันเกี่ยวอยู่ที่ความสุขมันเข้าใจเลยเข้าใจจริงๆคือแบบ100กับ
อืม
million อะถ้าอยู่สุขอะมันสุขได้เท่ากันมันไม่ได้สุข million มันไม่ได้สุขไปมากกว่า100นะมันสุขเท่ากันนุช
อืม ค่ะ
แต่มันต้องมาจากการฝึก